เจิมพายกวนข้าวทิพย์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ท่านจะเมตตา นะครับหลวงพ่อจะเจิมกระทะนะครับท่านเจ้าคุณพระมงคลสุกิจจะเจิมพาย นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับนี่นะฮะ วันนี้ความเป็นมงคลจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่านที่ร่วมพิธีโดยเฉพาะคณะเจ้าภาพในวันนี้นะครับหลวงพ่อเจิมกระทะที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมีนามว่า เอาถือพายให้เลยครับ นะครับกระทะที่หนึ่งมีนามว่ากนกทิพย์นะครับมีความหมายว่าทองคำที่ดีวิเศษตอนนี้พระเดชพระคุณ เจิม กระทะที่สองนะครับมีนามว่าจรัสทิพย์นะครับ เป็นผู้รุ่งเรืองเป็นเลิศนะครับกระทะที่สอง ในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระธรรมวิชรสุตาภรณ์ นะครับลำดับต่อไป จะมาที่กระทะที่สามนะครับมีนามว่าอติทิพย์นะครับผู้มีมากเหลือล้นนะครับ มากด้วย มีนามนะครับกระทะใบที่สามนามเป็นเลิศสุดประเสริฐสุขีทุกแห่งหน มากด้วยสุขและทรัพย์มีมากล้นเป็นเพราะตนสร้างเหตุแห่งความดี นะครับ จาก คณะเจ้าภาพโดยบุรีรัมย์เฟอร์นิเจอร์แล้วก็เจ๊นางหมูยอนะครับกระทะที่สี่ครับ มีนามว่าทิวาทิพย์ นะครับสวรรค์ยามเช้า โดยการนำของกลุ่มชวนฝัน นะครับโดยคุณปริชาติตนักยศ และคณะศรัทธานะครับซึ่งในวันนี้ นะครับ มีคุณ สุภกิจนะครับอังคสุพลนะเป็นตัวแทน ของคุณปริชาติตนักยศนะครับ กระทะที่ห้าครับตอนนี้ จากร้านแสงเจริญการยางมีนามว่า ฤทัยทิพย์นะครับมีความหมายว่าเป็นดั่งดวงใจของเทวดา นี่ครับนี่เมตตาบารมีของพระเดชพระคุณพระธรรมวิชิรสุตาภรณ์ ได้เมตตาเจิมกระทะมงคลกวนข้าวทิพย์ในใบที่ห้าครับ ลำดับต่อไป นะครับ จะเป็นกระทะที่11ต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อจะได้เดินรอบเวียนขวารอบเดียวเลย นะครับ กระทะที่6มีนามว่าเนตรทิพย์นะครับคือผู้มีในตาเหมือนเทวดา เนตรทิพย์มีดวงตาดั่งเทวดา เมื่อมองหามองเห็นชัดกระจ่าง ทำสิ่งใดคิดการใดง่ายทุกทางแสงสว่างแห่งธรรมนำใจเอ่ย นะครับจบที่กระทะที่6เรียบร้อยในเมตตาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ สี่ได้เมตตาโดย ท่านยุทธนาคุ้มมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นผู้ถือ เหล็กจาน ให้กับพระเดชพระคุณถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ ตอนนี้ทุกท่านกลับเข้าที่นั่งก่อนนะครับ ต้องเอาไม้มาใส่น้ำมันก่อนลูกอย่าสาดเข้าไป
พิธีเริ่มกวนข้าวทิพย์
ให้ติดไฟก่อน ขอน้ำใบเตยเพิ่มอีกเพราะว่านี่ดูข้นแล้วนะดูเดี๋ยวจะไหม้ นี่แฟบแล้วนะ
นี่ข้าวทิพย์ บรรจุใส่กล่องเรียบร้อย